สวัสดีครับ วันนี้ All About Math by Kornny EP 36 นะครับ ก็จะมาสอนเรื่องหลักรังนกพิราบ หรือ Pigeonhole Principle นะครับผมเป็นวิชา Combinatorics นะครับ ก็หลักรังนกพิราบ ก็คือถ้านกมีรัง K รัง แล้วก็มีนกพิราบ n ตัว ถ้านกทุกตัวบินไปในรังแล้ว และ n มากกว่า k และจะมีรังที่มีนกพิราบอย่างน้อย 2 ตัว ซึ่งสามารถคิดได้ง่าย ๆ ว่าถ้ามีรังไม่เท่ากับจำนวนนก ก็คือนกอาจจะมีรังไม่พอที่จะให้นกทุกตัวอยู่ในรังต่างกันได้ ก็เลยต้องมีนก 2 ตัวอยู่ในรังเดียวกัน ก็เป็นหลักรังนกพิราบธรรมดา ส่วนที่จะใช้บ่อยมากกว่า คือหลักรังนกพิราบทั่วไป ก็คือถ้ามีรัง k รังและนกพิราบ n ตัว แล้วถ้านกทุกตัวบินไปในรังแล้ว จะมีรังนกพิราบรังที่มีนกพิราบอย่างน้อยปัดลง n เลือก k ตัว เพราะว่ามิฉะนั้นถ้ามีรังมากกว่าปัดลง n เลือก k ตัว เอามาคูณ n เอามาคูณ k ก็จะได้ว่านกพิราบรวมแล้วมันจะมากกว่า n ตัว ซึ่งเกิดข้อขัดแย้ง เพราะฉะนั้นต้องมีรังที่มีนกพิราบอย่างน้อยปัดลง n เลือก k ตัว แล้วก็จะมาลองใช้ทฤษฎีบทหลักรังนกพิราบนี้มาทำตัวอย่างกันนะครับผม ก็ตัวอย่างที่ 16 เป็นตัวอย่างคลาสสิก ก็คือจงแสดงว่าเมื่อเลือก n บวก1จำนวนใดๆจากเซต1 2ถึง 2n และจะมี 2จำนวนที่หารกันลงตัวก็คือมี x กับ y ในเซตนี้ เซต n บวก1ในเซต n บวก1จำนวนที่ x หารด้วย y ลงตัวนะครับผม ก็จะพิสูจน์ให้ Sn Sk เท่ากับเซต k 2กับk 2คูณ k 2กำลัง2คูณ k ไปเรื่อยๆ intersect กับ1ถึง 2n นะครับผมเมื่อ k เป็นจำนวนคี่ก็คือจำนวนคี่ในเซตนี้ 5 จนถึง 2n ลบ1ก็คือ sk เป็นจำนวนพหุคูณของ k โดยที่เราคูณด้วย 2 ยกกำลังใดๆนะครับผม เราก็จะได้ว่า s1 union s3 union ไปเรื่อยๆ ถึง s2n ลบ1จะได้1ถึง 2n แล้วก็ si intersect sj เท่ากับเซตว่าง ทุก i ที่ไม่ใช่ j ก็จะได้ว่าสามารถเรียกได้ว่า s1 ถึง s2n ลบ1อันนี้ที่เป็นจำนวนคี่เป็นการแบ่งกั้นของหรือ partition ของเซต1ถึง 2n จะได้ว่า จากหลักรังนกพิราบ มี i ที่มี x กับ y ใน n บวก1จำนวน ที่ x กับ y อยู่ใน si เพราะว่ามี n บวก มี n เซต แล้วก็มี n บวก1จำนวน ในเซตบางเซตนะครับผม ก็คือ n บวก1จำนวนนี้ ต้องอยู่ใน1เซตและ บางเซตของ n เซตนะครับผม ก็เลยจะได้ว่าต้องมีซ้ำกัน บางอัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในการสร้างแบบนี้จะทำให้ทุกๆ2ตัวหารในการลงตัว เพราะฉะนั้นจะได้ว่า x หาร y หรือ y หาร x ตามต้องการ นะครับผม ก็คือเราจะต้อง construct ให้ เซตนี้มี property ที่ตรวจถามก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะครับผม ตัวอย่างที่ 17 ก็เป็นตัวอย่างที่ยากขึ้นมาเล็กน้อย ก็คือนิยามลำดับฟิโบนัชชีที่รู้จักกันดี f0 เท่ากับ0 f1 เท่ากับ1และ fn บวก1เท่า fn บวก fn ลบ1สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n พิสูจน์ว่ามีจำนวนเต็มบวก m ที่ 10 ยกกำลัง2025 หาร fm ลงตัว แล้วก็จะ พิสูจน์นะครับผม จะเห็นว่าลำดับฟิโบนัชชีเกิดจาก 2 ตัวก่อนหน้า หรือไม่ก็เราจะมาคิดได้อีกแบบหนึ่งว่าเกิดจาก 2 ตัวท้าย แล้วก็มาข้างหน้าได้ เราก็จะพิจารณาคู่อันดับ เศษเหลือ ของ fn กับ fn บวก1เมื่อหารด้วย 10 ยกกำลัง2025 ก็จะมีอยู่ 10 ยกกำลัง 2025 ยกกำลัง 2 คู่อันดับที่แตกต่างกัน คือตัวแรกกับตัวที่ 2 ในเมื่อยังไงเรามีจำกัดอยู่แล้ว แต่เรามี n เป็นอนันต์ตัว ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ความเป็นอนันต์มาช่วย ก็คือหลักลงพิราบเหมือนกัน ก็จะได้ว่ามี i ที่ ก็คือเศษเหลือเท่ากัน สามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งว่า 10 ยกกำลัง 2025 หารด้วย fi ลบ fj แล้วก็เอา i มากกว่า j ดีกว่านะครับผม แล้วก็หาร fi บวก1ลบ fj บวก1ซึ่งการที่เราทำเป็นคู่มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถอุปนัยหรือ induct กลับเข้าไปได้ ซึ่งเมื่อเอามาลบกันแล้วจะได้ว่าหาร fi ลบ1ลบ fj ลบ1ลงตัว ซึ่งเป็นไอเดียก็จะได้ว่ามันสามารถ induct ลงไปได้ เมื่อเราอุปนัยจึงได้ว่า 10 ยกกำลัง 2025 หารด้วย fi ลบ j ลบ f0 ซึ่ง f0 คือ 0 ก็เลยได้ว่า fi ลบ j ก็คือจะมี i ลบ j ที่สอดคล้องกับโจทย์ตามต้องการ แล้วก็ตัวอย่าง 18 ก็เป็นทฤษฎีบทที่สำคัญ อันหนึ่งที่เราสามารถใช้หลักลงพิราบได้ ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ให้ a กับ b เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าลำดับของจำนวนที่แตกต่างกัน a b บวก1จำนวน จะมีลำดับย่อยเพิ่มที่มี a บวก1จำนวน หรือลำดับย่อยลดที่มี b บวก1จำนวน ซึ่งลำดับย่อยก็คือ สมมุติถ้าเรามีลำดับแบบนี้ เราเลือกตัวไหนมาก็ได้ แล้วเราก็เอาออกมาแบบนี้ แล้วก็เรียงกลับเข้าไปใหม่ ก็จะเรียกว่าลำดับย่อยนะครับผม โดยที่ไม่สลับตำแหน่ง ก็จะพิสูจน์กัน ให้ n 1 n 2ไปเรื่อยๆถึง n ab บวก1คือจำนวน แล้วก็จะเขียน AI กับ BI ว่าเป็น เราจะนิยามว่า AI เป็น ความยาว ของลำดับ เพิ่ม ที่ยาวที่สุด ที่จบ ด้วย ตัวที่ ni แล้วก็ bi ก็ทำตอนเดียวกันเป็นความยาวของลำดับลดที่ยาวที่สุด ก็จะเห็นว่า ถ้า i น้อยกว่า j และ ni น้อยกว่า nj แล้วจะได้ว่า ai น้อยกว่า aj เพราะว่าเรามีลำดับเพิ่มตัวหลัง โดยการเพิ่ม nj เข้ามา จะได้ว่า aj ต้องมากกว่า ai อยู่แล้ว และถ้า i น้อยกว่า j และ ni มากกว่า nj แล้วจะได้ว่า bi มากกว่า bj เรา bi น้อยกว่า bj ดังนั้น ก็จะได้ว่า ai กับ bi เนี่ย ต่างกันทั้งหมด ซึ่งจะเห็นว่า สมมติเพื่อให้เกิดข้อขัดแย้ง ว่าโจทย์ไม่เป็นจริง ก็คือลำดับย่อยเพิ่ม กับลำดับย่อยลดนี้มันมีไม่ถึง ว่า ตามโจทย์ก็คือ a ของ ab บวก1น้อยกว่า a น้อยกว่าเท่ากับ a แล้วก็ b ของ ab บวก1น้อยกว่าเท่ากับ b ได้ว่ามี ai กับ bi ที่เป็นไปได้ เพียง AB อัน คู่อันดับ แต่มันน้อยกว่า I ที่มี A บวก AB บวก1อัน เกิดข้อขัดแย้ง แต่ก่อนอันนี้ขอเขียนเพิ่มนิดนึงก็จะได้ว่า AI น้อยเท่ากับ A แล้วก็ BI น้อยเท่ากับ B แต่ AI มันเป็นลำดับ มันก็จะต้องมากกว่าเท่ากับ1ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยจะได้ว่ามี I ที่ AI มากกว่า A หรือมี I ที่ BI มากกว่า B ตามต้องการ แล้วก็เสร็จที่เราสอนทฤษฎีบทนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ EP ที่36 ก็จบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะบอกว่าพี่อาจจะหายไปสักพักนะครับผมเนื่องจากติดเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดนะครับผมขอบคุณครับ